กระเป๋า
เออวันนี้พาน้องโอบน้องเอื้อมาดูของเล่นจ้า มาดูที่มีอะไรมั่งลูก
มีที่ระบายเฮ้ยมีนั่นด้วย
เยอะแยะเลย เออ ของเขาขายไม่แพงด้วยเนี่ย
อยากได้ มีปืน ปืนสามเก้า
แม่
หืม
แม่อันนั้นได้ไหม
คืออันไหนลูก
แล้วอะไรอ่ะ อันนั้นอะไรอ่ะ
โทรศัพท์เหรอหรืออะไร
อ๋อไม่ใช่
อันไหนอันนี้เหรอ
นี่เลโก้
อันนี้โทรศัพท์
เลโก้สามสิบเก้าแพงเกินไป
มีอะไรอีกลองดูลองดู เอาดึงของเขามาหรือยังลูก
ดึงแล้ว
ถ้าดึงแล้วก็คืนไม่ได้แล้วนะ ถ้าดึงแล้วต้องเอานะลูกนะ ดึงแล้ว
มัน
ถ้าดึงแล้วก็ต้องเอานะลูก
มันไม่ได้
หืม
ไม่พอดี
เออเดี๋ยวแม่เพิ่ม เดี๋ยวแม่เพิ่มนี่เหรอ
อันนี้สามเก้า
เออเดี๋ยวแม่เพิ่มตังค์ให้อะ ถ้าดึงของเขาแล้วต้อง ต้องต้องต้องเอานะ เราต้องคิดดีๆก่อนว่าเราจะเอาหรือเปล่า ถ้าเราดึงมาแล้วเราต้อง
มันอมไม่ได้ดูราคา
เออ ไม่ได้ดูราคา อันนี้คืออะไรเนี่ยลูก อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร
นี่ที่ระบายสี
เหรอ เอาไหมอ่ะ น้องเอื้อเอาเปล่า ที่ระบายสีไม่เอาเหรอ
อันนี้มันเหล็ก
อืม อุ้ยมีเครื่องครัวทำกับข้าวด้วยน้องเอื้อเอาไหม มีอุปกรณ์ทำกับข้าวด้วยเอาไหมคะ
อืม
เอ
ส่วนอันนี้ที่ระบายสี
ยเดี๋ยวน้องเอื้อจะ โอเค เอาสีเขียว อ่ะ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 ดึง น้องเอื้อดึง
อ
มีมีดด้วย
ืมดึงไม่ได้
อ่ะน้องน้องอบจับอันนี้ก่อนลูกอ่ะ เราจะก่อนอ่ะเดี๋ยวแม่ดึงให้ มีเครื่องครัวด้วย
มีสว่าน มีรถหมีด้วย แต่ว่าหนูไม่เอา
อ๋อ
อ่า
อ่ะโอเค อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
ไม่
อันลูกหมูสิบบาทนี่ไม่รู้มันคืออะไร
มีอันนี้ด้วยอ่ะแต่ว่ามันน่ากลัว
อืมมีตะขาบตะขาบน่ากลัว โอเค ไหนดูซิได้อะไร ไหนมาดูซิได้อะไร อ่ะโอเคได้แล้วนะ